อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใสเราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน
นี่นะครับนี่ก็คืออากาศยามเช้านะครับที่ โคราชนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ว่า ตะวันกำลังจะขึ้นนะครับ ดู คือตื่นมา ตะวันจะขึ้นตอนประมาณ 6:40 กว่าๆนี่นะครับ ตอนนี้คือบรรยากาศ มันสบายมากเลย ดวงอาทิตย์จะขึ้นตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวอีกสักพักก็คงจะตื่นกันแล้วครับ เราคงจะแยกกันแต่ว่าผมอาจจะอยู่ต่ออีกวันหนึ่ง โอเคยังไงก็ เดี๋ยวไปดูต่อแล้วกันเนาะ ตอนนี้นะครับ ก็ยังหลับกันอยู่เลย แต่ผมก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีอยู่หลายห้องเลยที่นอนพักกันอยู่ข้างใน ตรงนี้ก็จะเป็นข้างนอกนะครับเป็นสระน้ำเหมือนเมื่อวานนี้เล่นกัน ตรงนี้ก็สลบสลายนอนยังไม่ตื่น ไปดูกันว่าเป็นไงบ้าง และในช่วงเช้านะครับจะมีแม่บ้านนะครับมาทำข้าวต้มนะครับให้แขกที่มาพักที่บ้านนะครับได้ชิมตอนเช้านะครับผม ส่วนตองนะครับก็ทำ ทั้งทอดแล้วก็ต้มนะครับเพราะเหลือจากเมื่อวานนี้นะครับเพราะว่าอาหารก็ยังเหลือเยอะมากเลยครับ นี่นะครับ อร่อยมากตอนเช้า ฟินสุดๆตื่นแล้วครับตื่นแล้วครับตื่นแล้ว
เหงานะ เล่นอยู่คนเดียว
เพิ่งตื่นกันนะฮะ
เฮ้ยผมมีแต่เราเพิ่งติดรถเหรอเนี่ย
นี่ มีเสบียงเพียบ ครอบครัวใจดีครับล้างจาน พอหลังจากนั้นนะครับเราก็มาถ่ายรูปรวมกันนะครับผม เรากำลังจะ แยกย้ายกันแล้วนะครับ แต่ว่ามีบางกลุ่ม ที่ยังอยู่ต่อก็คือผม อาร์มแล้วก็ แก๊ปแล้วก็ตองนะครับผมเราจะไป เล่นเครื่องเล่นกัน นี่ก็คือ งงอยู่งงทาง
ลูกค้ามาเล่นกิจกรรมเหรอครับ
ใช่ที่นี่ใช่แอตแลนติสอะไรนี่ไหม
ใช่ใช่ครับสนามแอตแลนติกครับเดี๋ยวคุณลูกค้าไปถึงสามแยกแล้วเลี้ยวขวามือเนาะ เชิญเลยครับร้านแอตแลนติกที่มองเห็นเนี่ยครับติดต่อได้ห้องกระจกด้านในเลยครับ
ครับ ไหนก็ไม่เห็นใคร ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะพี่
อยู่ที่ Atlantic Adventure World
อ๋อมีไปนั่งรถใครหน่อยไปนั่งรถใครหน่อย รถมัน มึงนั่งรถใคร
Let's go.
จะมีกิจกรรมธรรมดาหนึ่งอันแล้วก็กิจกรรมจะมีสองอัน อันนี้ <laughs> บอกกูบ้างหน่อยกู อันนี้อันนั้นอยู่ได้
อันนี้สองอย่างนี่หนึ่งอย่าง
ส่วนรายการด้านล่างนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์สีแดงเนี่ยอันนี้จะเป็นที่
ก็สองอย่างก็ไม่ดีกว่าแล้วนะ
เป็นอะไรนะคะ เป็นที่ฟาร์มค่ะ ก็คือสมมุติว่าลูกค้าเล่นที่นี้ไม่หมดก็ไปต่อ
เลเซอร์เกม นี่เราก็จะมีกิจกรรมอยู่ในนี้นะ ครับทั้งหมดก็จะประมาณ เป็นเซตนะครับอันนี้ประมาณ290 บาท ไปตามไปดูกัน มีธนูนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องลองแล้ว
เฮ้ยเอาของอื่นดิ มันเล่นได้กี่รอบอ่ะ
โอ้โหเหมือนจะโดนนะโดนฟาง โดนฟาง แรงเขียวโตเกียว เฮ้ยเฮียไอ้เจนี่ โอ้โห
ไอ้เหี้ยโจ๊ก โอ้แม่งโจ๊กยุบแม่งเลย
ไอ้เจนี่แว้นว่ะ
อันนี้เป็นคันที่แรงสุดหรือเปล่า
เอาไปทางไหนเนี่ยเฮ้ย ไปทางนู้นไปทางนู้นไอ้สัตว์มาแล้วไปทางนี้
วอร์ม
เอาดับ
ความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
ใช้แล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย
อ๋อ โชว์เฟี้ยวโชว์ดิฟ เฮ้ยอย่าแซงกันดิ อย่าแซงกันดิ
เหลืออยู่ โอ้2-2เสมอ3 4 5เลย 5 6เฮ้ย
ใครยิงกูวะ เฮ้ย เฮ้ยเหี้ย โดนปะวะ ตกใจกูไอ้เจ๊แก๊ป
เดิน เฮ้ยโดน โอ้ยต่อไม่ไหวกันเลย
แล้วเกมสุดท้ายนะครับก็จบลงนะครับเหนื่อยมากๆเลยนะครับโอ้ถือว่าสนุกจริงๆเลยครับ ไงต่อไปแล้วก็ไปกันที่ร้านทาร่าคาเฟ่นะครับ เป็นอย่างไรบ้างนั้นเรามาดูกันนะครับผม
แซ่บแซ่บ
และหลังจากนั้นนะครับผมก็ไปถ่ายรูปภายในร้านนะครับ ว่าตรงไหนมุมสวยๆยังไงบ้างนะครับ คนมากันเยอะมากเลยนะครับ และหลังจากนั้นนะครับก็กินข้าวกันครับ แล้วก็แยกย้ายกันกลับนะครับ แต่ละคนก็กลับกันแต่ผมก็ไปเจอที่พักใหม่ครับ บรรยากาศดีมากครับ ผมมาดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้เราก็มา ที่พักอีกที่หนึ่งแล้วนะครับ ผมเรามากินเนื้อย่างกัน นี่ บรรยากาศดีมาก เล็กๆ ดู นี่นะ ห้องนอนเนี่ยจะมีแบบชั้น2ขึ้นไปแบบเป็นนอนได้ด้วย มีเตียงเยอะมาก ประเด็นคือมีการแย่งหมูด้วยนะครับเนี่ย
กินได้ อร่อย
เป็นไง
อร่อย
แล้วต้องกันไว้ต้องเร็ว ไม่ยากหรอก
ได้บอกไม่ยาก
นี่ไอ้เหี้ยนี่แหละไว้มึงระวังตัวไว้
สวัสดีตอนเช้านะครับผมตอนนี้ก็คือ คืนที่2ตื่นเช้ามาแบบว่า นี่ตอนตะวันกำลังขึ้นนะครับ ก็แบบว่า แบบ อึนตอนนี้อึนหมดแล้ว สดใสสดชื่นอากาศตอนนี้ก็แบบเย็นสบายอ่ะแต่หนาวด้วยนะ ค่อนข้างแบบว่าดี อากาศสดชื่นมาก เราก็ จะกลับกันแล้ววันนี้ก็จะไปทริป ไปคาเฟ่ที่เดียว หลังจากนั้นก็จะกลับกัน โอเค ครับไปดูกัน ถ่ายรูปตอนมันนอนหลับนะครับผมดูหน้า
ไปคาเฟ่ต่อ แล้วก็จะพากันแยกย้ายกลับ ไปกันเถอะพวกเรา
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาอยู่ที่เขาใหญ่กันนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่คาเฟ่บูโคลิกคาเฟ่ค่ะ เป็นอีกหนึ่งคาเฟ่ยอดนิยมที่ใครมาที่เขาใหญ่จะต้องมาเช็คอินที่นี่ บรรยากาศรอบๆจะเป็นแนวเชิงธรรมชาติ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะ
ถ่ายรูปใน museum ได้ทั้งหมดห้ามถ่ายวิดีโอปิดจอดให้เข้าในส่วนของด้านในและกลางแจ้งส่งได้ตลอดเวลาในขณะเช่นกัน เริ่มด้านแรกห้อง A นะคะเข้าชมด้านในนะคะ
วิดีโอไม่ได้ตรงไหน ครับ ถ่ายวิดีโอไม่ได้ตรงไหนนะครับ
ด้านในและกลางแจ้งทุกส่วนของ museum ไม่ถ่ายวิดีโอนะคะถ่ายได้เป็นภาพนิ่งได้อย่างเดียวนะคะ
อ๋อ อ๋อ และนี่นะครับก็คือภาพที่เราถ่ายมาได้นะครับภายในงานเพราะเขาไม่สามารถให้ถ่ายวิดีโอได้นะครับเราก็เลยถ่ายภาพมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ก็ นะครับเราก็มาเก็บสตรอเบอรี่กันนะครับ นี่คือเดินมาเก็บกันเอง เราเก็บกันอยู่เนี่ย
เนี่ย แม่ง
เน่าอ่ะ
คือลูกใหญ่อะ <laughs> มันอาจจะอยู่บนพื้นมันเลย แบบ เฮ้ยทำไมมันเป็นทรงงั้นนะ เป็นทรงไก่แบะอย่างเงี้ย
ไม่จะใช้สตรอเบอรี่ในจินตนาการตอบคำถามด้วย
อะไร
อ๋อตกลูกเขาคือไว้จับ แมลงทองอะไรเนี่ยค่ะ ค่ะลูกค้าลองไปดูใกล้ๆแล้วแมลง
มีน้ำสตรอเบอรี่แล้ว
มันจะได้ไม่ต้องมาจองเวลาเราเก็บสตรอเบอรี่มา267 บาท
อันนี้คือเรากลับเลยใช่ไหม ไปบขสใช่ไหม ไป โอเค เราต้องไปรอข้างหน้านั้นไหม ตอนที่รถเบรกตอนที่รถหยุดอ่ะ